สวัสดีค่ะ <laughs> เนื่องในโอกาสที่account iimnana.stuff เนี่ย มีคน follow ถึง 40 คนแล้ว <laughs> เราก็เลยจะมาแนะนำวิธีการใช้พวก PDF ที่มันคำนวณได้ใน Google Drive ของ iimnana Stuff กันนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ให้เราโหลดแอปนี้มาค่ะ มันเป็นแอป Documents ที่เอาไว้เปิดพวกไฟล์ต่างๆได้ แล้วเราก็โหลดไฟล์พวกนั้นของนานะมาแล้วก็มาเปิดในแอปนี้ติ๊ง <laughs> แล้วก็นี่ค่ะ เรามาเริ่มจากไฟล์แรกกันเลยเป็นไฟล์ med ละกัน เป็นไฟล์แนะนำตอนนานะอยู่ med นะคะ นี่เปิดไฟล์ med ขึ้นมานะคะ ก็จะเจอหน้าแบบนี้ อันนี้เป็นหน้าสำหรับการ correction ต่างๆ ที่เจอได้บ่อยๆ เช่นพวก reticulocyte calcium NAT คำนวณ osmo correct QT interval คำนวณ map อะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนไอ้ white blood cell อะไรที่แบบเทียบใน fluid กับในเลือดเนี่ยนะยังงงอยู่เลย <laughs> ว่าตอนนั้นทำอะไร ก็ถ้ามันจะแปลกๆงงๆก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะ ส่วนอันนี้เป็นพวกกับ Light criteria ที่ว่าเป็นโปรตีน LDH เป็นอัลบูมินอะไรเงี้ยค่ะคำนวณ SAAG ออกมา สามารถกดแล้วก็ใส่ตัวเลขได้เลย สามารถกดแล้วใส่ตัวเลขได้เลย อย่างเช่น สมมติ reticulocyte เขาคนนี้มัน 2 crit คนนี้สักประมาณ 28 เราสามารถกดปุ่ม tab ในคีย์บอร์ด wireless ได้ หรือไม่ก็กดที่ปุ่มลูกศรไปด้านขวานี้ได้เลยนะคะปึ๊บปึ๊บนี่ก็ได้เป็น 1.24 แคลเซียม สมมติคนนี้แคลเซียม 7.8 อัลบูมินสัก 3.2 ปิ้ง นี่แคลเซียมคนนี้ก็จะได้เป็น 8.44 อะไรประมาณนี้ กดตรงนี้เป็นปุ่ม reset ได้นะคะ หัวข้อของมันประมาณนี้นะคะสำหรับอันนี้ ส่วนนี้ก็เป็น DKA panel ค่ะ เป็นนะเอาไว้คิดว่าน่าจะช่วยได้สักระดับหนึ่งแหละ สมมติตอนแรกคนไข้มาแบบว่าน้ำหนัก 60 70 ละกันคนไข้ DKA นี่อันนี้ก็จะเป็นพวก now กดให้มันเป็นเวลาปัจจุบันได้ currently น้ำตาล 589 580 อะไรอย่างนี้ อันนี้ก็สมมติก่อนอันนี้มันเป็นแบบ 600อะไรอย่างเงี้ย ใน 1 ชั่วโมงมันก็จะคำนวณออกมาให้ว่าส่วนต่างเท่าไหร่ใน 1 ชั่วโมง per hour เนาะ สมมติตอนแรกเราต้องคำนวณ net correct net 26 ในน้ำตาลเท่านี้ก็ประมาณ 133 ก็ถือว่าต่ำอยู่ มันก็จะแบบคิดคร่าวๆมาให้ว่าให้เป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย ให้เป็นอะไรได้บ้าง K เท่าไหร่ K นี่ไม่ต้องใช้ในการคำนวณ gap แต่ถ้าสมมติต้องคำนวณ gap แล้วแบบขี้เกียจไปกดเครื่องคิดเลขข้างนอกหรือแบบว่าอะไรยังไงก็ นี่ก็จะได้ gap 13 มาอะไรอย่างเงี้ย RI dose stat เนี่ยมันก็จะคิดคร่าวๆมาให้แต่จริงๆมันก็ควรจะเป็นเลขคู่อะเนาะอันนี้ก็ rate RI สมมติ RI เราจะ drip ที่ 7U แล้วใส่ 7U ลงไป มาคิดออกมาให้ว่าเป็น rate 35 แต่ถ้าเป็น conc 1ต่อ 2 ก็จะเป็น rate 14 อะไรอย่างเงี้ย ใช่ อันนี้ก็แปะๆมอยให้ ต่อมาก็จะเป็นพวก adrenaline Levophed Levophed นี่ได้ใช้บ่อยมากเลยอะกดตรง Levophed แล้วก็ให้มัน reset คนไข้หนัก 68 ก็ได้ปึ๊บ preparation เท่านี้ ก็กดไล่ไปเรื่อยๆก็ได้ สมมติที่ drug infusion rate อันนี้แปลงมาจาก glucose infusion rate ในเด็ก เอาที่ 0.2 ก็จะคิดออกมาได้ 25.5 แล้วถ้าจะเอาที่ rate 25 มันจะได้เป็น DAR เท่าไหร่ แล้วถ้าเกิดว่า max dose สมมติ max แบบที่จะให้เขา notify เราเอาที่ 0.5 อะไรเงี้ย หรือ 1 ก็ใส่ลงไป ก็ได้ rate ที่ 63 อะไรเงี้ย มันก็จะคิดมาให้เลย ประมาณนี้ก็มีโดพามีน ไนโตรกลีเซอรีน อะไรเงี้ย ยังไม่เคยได้ใช้ อันนี้ Holliday Segar ได้ใช้เยอะในเด็ก แต่ว่านานามาทำตอนอยู่ med <laughs> ก็เลยเอามาใส่ในไฟล์ med เฉยๆ ก็ reset ได้นะ สมมติเด็กคนนี้หนัก 15 กิโลกรัม fluid maintenance เท่าไหร่ปึ๊บๆก็ว่าไป deficit เท่าไหร่ ไม่มีไม่ใส่ NAT เท่าไหร่ NAT ใน eLife ได้ออกมาเป็นเท่าไหร่ chronic หรือ acute มันก็จะมาขึ้นเลขตรงนี้ให้ก็กดปุ๊บ หรือว่า 0.6 เนาะนี่มันก็จะบอกว่าที่คนไข้น้ำหนัก 15 total fluid ที่ต้องการก็คือ 1,250 ml per day เนี่ย ใน 24 ชั่วโมงเราจะให้ IV 52.08 ประมาณ 52อะเนาะก็ใช้น้ำเกลือประมาณ 1.25 bag อะไรประมาณเนี้ยใช่ ถ้าสมมุติว่ามี hypo NAT deficit สักประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ดี ในเด็กอายุมากกว่า 1 ปี deficit สักประมาณ 6%ก็ซีดออกมาให้ ก็ต้องใช้น้ำประมาณ rate เท่า 89 90 ประมาณเท่านี้ bag ต่อวันอะไรอย่างเงี้ย อันนี้รู้สึกว่ามันต้องกด ถ้าเป็นตรงนี้มันจะยังไม่คิดให้เลย มันก็จะช่วยเราเลือกว่าจะใช้ถุงไหนดีอะไรอย่างเงี้ย ต่อมาก็เป็น blend diet blend diet จริงๆก็คิดง่ายๆแหละแต่นี่เราช่วงนั้นขึ้น med ใหม่ๆแล้วเพิ่งเคยเขียน blend diet ก็คือยังไม่ค่อย get เท่าไหร่ก็เลยทำไว้ สมมติ 1.1 1.2 อะไรอย่างเงี้ยก็ใส่ไปที่น้ำหนัก 60 ที่น้ำหนัก 40 อะไรอย่างเงี้ยมันก็คิดออกมาให้ว่าคนนี้ประมาณเท่าไหร่ อันนี้ก็คือเป็น range คร่าวๆ ที่คิดว่าแบบ เอ๊ะใครเขาให้น้ำเท่านี้แต่มันคิดเลขมันไม่สวยประมาณเนี้ย ต่อมาก็จะเป็นการเทียบมาตรยางซึ่งกันนะเป็นคนขี้เกียจเทียบมาตรยางมั้ง <laughs> รู้สึกว่าทำอย่างนี้มันง่ายกว่าก็คือมันใช้มันอันนี้มัน apply ใช้กันได้หลายอย่างมากเลยนะอย่างเช่นในน้ำ 1,000 ถ้าเรา add K เข้าไป 40 MEQ เนี่ย ถ้าเราให้น้ำเกลือที่ add K 40 เข้าไปเนี่ย ที่อัตรา 1,000 ml per hour คนไข้จะได้ K 40 MEQ per hour ถ้าเราให้ที่ rate 80 คนไข้จะได้ K 3.2 MEQ per hour หรือถ้าสมมุติว่าเราให้ที่ rate 60 ล่ะ คนไข้จะได้ 2.4 ถ้างั้นเราลองลด conc ลงมาดู มันจะได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยที่ rate 80อะไรเงี้ยพวก maintenance เนาะหรือไม่ก็ใช้คิด RI ได้ด้วยนะ อย่างเช่น RI 1 ต่อ 5 ถ้าเราต้องการสัก 7U ก็ 35 อะไรเงี้ยคือจริงๆ 7.5U อะไรอย่างเงี้ยก็ไปใช้เทียบกับตารางได้ เสร็จแล้วสำหรับไฟล์ med